อุ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว คือสั้นแต่ละตะลิง เดี๋ยว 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 ตัวใหญ่เลยครับผม เดี๋ยวให้มันนิ่งๆ นะครับ น้ำแห้งๆ อึ๊บ ปลายัง เอาขึ้นมาก่อน โอ้ย ของแท้ ของแท้ บักเอฟเลยครับตัวนี้ครับ ปลาดุกครับ โอ้ อึ๊บ ตัวงามเลย น้ำพุ้นติ้ว เอาขึ้นมาก่อน โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ พี่น้อง พุ้นติ้วเลยครับ โอ้ เดี๋ยว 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 เอาขึ้นมาก่อน โอ้ โอ้ เอาแล้วพี่น้องเอ้ย น้องน้ำนิดหน่อยครับ ตัวงามเลยครับนี่ พี่น้อง ใส่ ปลายัง เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้ว เอาขึ้นมา บ่พลาดเลยครับ หมายนี่ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
สวัสดีครับผม มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับพ่อน้องแฝดวิถีไทบ้านครับผม มื้อนี้ก็เลิกงานมาครับ เวลา 5 โมงครึ่งจะ 6 โมงแล้วพี่น้อง แต่เบ็ดออกมา 50 หลังครับ กับเหยื่อฮวกเหมือนเดิมครับผม หมายเฮา หมายใดเคยได้ปลาผมก็จะไปหมายนั้นดูๆ ครับ หมายนี้น้ำลงครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เหยื่อฮวกมาลองในฮ่องเบิ่งนะครับ นี่ ด้านหลังผมนะครับ เดี๋ยวเฮาใส่ลงไปในฮ่องคือเก่า มื้อนั้นที่เฮามาใส่ในทุ่งนา ตอนนี้ในทุ่งนาน้ำแห้งหมดแล้วครับ บ้านผมก็อยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ อำเภอเวียงชัยครับผม เอา ผู้ใดมักบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำกันครับ ไป เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับ นี่พี่น้อง ผมก็ได้เหยื่อฮวกมาด้วยครับนี่ เกาะ ผมเกาะ ผมโค่นหานี่ด้วยครับ เกาะแบบนี้เลยครับนี่ มันจะสิบ่ตายครับพี่น้อง มันอยู่ประมาณนี้แหละครับผม เอา หลังแรกก็ใส่หม่องนี้เลยครับ ไม้นี่ใกล้ๆ นี่แหละครับพี่น้อง หมายเฮา จะใส่เหยื่อไปเรื่อยๆก่อนครับ รับชมบรรยากาศยามแลงนะครับ ปลาก็ออกอยู่ครับพี่น้อง เขาเจ้าปล่อยน้ำลงนาหลายมากเลยครับ เดี๋ยวมีใส่ลงต่ำหน่อยนะครับ น้ำมันแห้ง เบิ่งครับ เรามาลุ้นนำกันครับ หมานบ่ไม้นี่ นี่ครับพี่น้อง ผมก็ใส่ประมาณนี้แหละครับ ช่วงนี้ก็หาง่ายครับ เหยื่อฮวกครับ เดี๋ยวหมดหน้ามันก็บ่ค่อยมีแล้วครับ เหยื่อฮวกที่ผมมักใส่คือมันใส่ง่ายแล้วก็มันได้ปลาหลายอย่างนะครับผม เอา รับชมบรรยากาศนำกันครับ นี่ฮ่องน้ำนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวผมจะใส่ลงไปพุ้นนะครับ พุ้นละ ทางเก่าต้นไม้เฮาพุ้นละ นี่ก็เป็นดอยพระบาทครับ เบิ่งบรรยากาศยามแลง ไป ผมขออนุญาตใส่เบ็ดแล้วครับ สิค่ำครับผม ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง 50 หลังครับ โอ้ รถจอดอยู่ด้านล่างพุ้นครับผม เดี๋ยวผมสิย่างยามเบ็ดกลับลงไปครับผม นี่ โอ้ น้ำแห้งเลย ยังไงเหยื่อลอยแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวหลังใดมีโอกาสผมถ่ายเบิ่งเด้อครับผม ย่างกลับมาครับพี่น้อง พุ้น หลังนี้มีอาการครับ อึ๊บ โอ้ ตะลิ่งชันเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งปลายังหูครับ เห็นหนวดแล้วปรากฏครับผม นั่นนั่น เอาขึ้นมาก่อน แต้มแรกครับผม โอ้ ตัวงามอยู่เด้อครับนี่ ตัวงามครับ ตัวงาม ฮ้องแล้วครับผม เอา ปลดปลาครับ ลุ้นหลังนี้นำกันครับ เมื่อกี้ผมมาเห็นดิ้นๆ อยู่ครับพี่น้อง โอ้ย ย่านตกน้ำเด้ อึ๊บ นี่ ปลาค่อครับ โอ้ ตะลิ่งชันครับพี่น้อง เอา นี่ สองแต้มแล้วครับ ขาย่างกลับครับ ปลดปลาก่อนครับ มืดแล้วครับพี่น้อง ย่างกลับ เจออีกแต้มหนึ่งแล้วครับ อาจจะบ่ชัดปานใดเด้อครับ อึ๊บ ขึ้นมาก่อน แต้มที่สาม เอา ถือว่าหมานอยู่ครับ เสร็จละ ปลาฮ้องส่ำนี้แล้วครับ ปลานา เอา ปลดปลาก่อนครับ หมานอีหลีครับพี่น้อง นี่อีกหลังหนึ่งครับ นิ่งๆ อยู่ครับ อึ๊บ ขึ้นมาก่อน โอ้ย ปลาค่อครับพี่น้อง โอ้ ตัวงามอยู่ครับนี่
โอ้ ขาย่างกลับก็ถือว่าหมานเลยครับ เอา ผมปลดปลาก่อนครับ โอ้ หมานอีหลีครับพี่น้อง ย่างไว้หลังนี้นิ่งๆ ครับ ใส่หลังแรกครับ นี่ห้องน้ำ อึ๊บ โอ้ น้ำดำเลยครับพี่น้อง ขุ่นติ้วเลยครับ โอ้ เดี๋ยว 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 เอาขึ้นมาก่อน โอ้ โอ้ เอาละพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำนี่น้อยครับ ตัวงามเลยครับนี่ โอ้ เอารอบย่างกลับเลยครับนี่ โอ้ ถือว่าหมานแล้วครับ ห้าแต้มหรือหกแต้มนี่แหละครับ ตัวนี้เต็มกำมือครับ ใส่สวย เอา ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ สวัสดีครับผม พาออกมาหายามเบ็ดรอบแรกครับพี่น้อง วางหัวค่ำห้องน้ำน้อยๆ นี่ได้ตัวใหญ่เลยนะครับ <laughs> เหยื่อหมดครับผม ผมก็เหลือเบ็ดจักสี่ห้าหลังนี่ครับ ไปหาใส่เพิ่มครับ ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันครับผม ว่าสิหมานอีกบ่ จากหนาได้ยินเสียงปลาครับ มีเจอตัวแล้วครับพี่น้อง ปลาค่อครับ อึ๊บ ขอหน่อย ขอหน่อย เอา มาหนึ่งแต้มครับผม เอา ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ เรียงหลังเลยครับพี่น้องนี่ หลังนี้ก็มีอาการครับผม เอาแล้ว นุบนุบนุบ ปลายังปรากฏ ยังมีปลาอยู่ครับ น้ำลงครับ กดหน่อยครับ เอา อึ๊บ ขึ้นมาก่อน แต้มที่สองครับ หนวดยาวๆ ครับผม กินดีดีครับ ปลากดนี่ ฮวก เอาปลดปลาก่อนครับ เอาอีกแล้วครับผม น้ำแห้งเร็วขนาดเลยครับพี่น้องในห้อง ต้องใส่เหยื่อลงต่ำๆ ครับ พยายามมื้ออื่นครับ ผมก็เอาเบ็ดยากเลยพี่น้อง ใส่ ปลายัง เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้ว เอาขึ้นมา นี่ บ่พลาดเลยครับ หมายนี่ ปลาดุก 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 เอา เจอทุกตัวแล้วครับ กดช่อนดุก ขอปลดก่อนครับ เหลืองอุ้ยหุย ปลดปลาก่อนครับ น้ำบานๆ ครับ น้ำบานๆ กระโดดอีกแล้วครับ โอ้ แต่ลงเอาเบ็ดยากครับ นี่ ดึ๊บดึ๊บ ปลาหยัง ปลาค่อขึ้นมา ท้องขาวเป็นแว่นเลยครับพี่น้อง โอ้ แมงก็หลาย ยุงก็หลายครับ นี่ ปลดปลาก่อนครับ พี่น้อง โอ้ เหยื่อหล่อนเกือบสุหลังเลยครับ น้ำก็แห้งลงเร็วขนาดเลยครับผม นี่ครับ อุ๊บ อุ๊บ ขึ้นมาก่อน ปลาค่อ อีกแต้มหนึ่งครับผม เอา สิประมาณนี้ครับผม ปลดปลาก่อนครับ หลังนี้น้ำขุ่นๆ ครับพี่น้อง ในป่าเขา อันนี้ก็กินครับ แต่บ่ติดครับ โอ้ น้ำแห้งหนีจากเบ็ดครับในฮ่อง เหยื่อหมดหลายหลังเลย ปลาค่อครับ ปลาค่อ อุ๊บ นี่ ขึ้นมาก่อน มื้ออื่นเช้าสิกินเป็นจั่งใดหมู่ครับ น้ำแห้งหนีจากเบ็ดนี่ เอาปลดปลาก่อนครับ ผมใส่ไว้ในไฮ่นาจัก 10 หลังนี่แหละพี่น้อง เอา ลุ้นกันต่อครับ ดิ้นดิ้นดิ้น นี่ครับ น้ำน้อยๆ ปลามันจะใส แล้วนี่นิ่งครับ ในไฮ่นาก็เอาเรื่องแล้วครับผม น้ำขุ่นติ้ว ไปไสล่ะ ขึ้นมาก่อน โอ้ย ตัวงามครับพี่น้อง ตัวงาม นี่เขา โอ้ ใส่สวยๆ อยู่ครับ เอา ประมาณอยู่ครับผม จักแต้มละหมู่ครับ เอา เดี๋ยวไปลุ้นในไฮ่นาอีกสี่ห้าหลังครับ ไปครับ ปลดปลาก่อนครับ ย่างกลับอีกรอบนึงครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้เล่นเอาเมื่อยแล้วครับ ตะลิงมันสั้นครับพี่น้อง นี่มีอาการ อึบ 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 ปลาอะไร ดึงแบบนี้ ปลาค่อ ปลาค่อ ตัวงาม ตัวงาม งามงาม ใส่งามครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ รอบแรกเลยครับนี่ แต่ปลากินติดขอบปาก ขอบปากทั้งนั้นเลยครับ ปลดปลาก่อนครับ เอาอีกแล้วครับ โอ้ หมานอยู่ ย่างกลับอะ ได้ครับ นอบคันเบ็ดจมน้ำอยู่ครับ อึ๊บ ปลาหยัง มีหนวด มีหนวด ปลากด โอ้ย อีกหนึ่งแต้มครับ โอ้โห จักแต้มแล้วพี่น้อง โอ้ ตัวงามอยู่ครับ นี่ แมงก็หลาย ต้มส้มครับ นี่ครับ รุ่นนี้ครับ เอา โอ้ ปลดปลาครับ นี่ เครื่องถุงคือกันครับ หลังคันนาเอาอีกแล้วพี่น้อง ได้ยินเสียงครับ คันเบ็ดดิ้นๆ อยู่ครับ เอา เดี๋ยวผมวางถังเหยื่อนะครับ ปลายัง ถ้าดึงแบบนี้ น่าจะเป็นปลากดครับ หรือว่าปลาอีหยัง มาลุ้นกันครับผม หรือปลาค่อน้อย เห็น ปลาค่ออีหลีครับ ใส่ไว้ลุ้นกับร่างร้าย ตัวงามเลยครับ เอา ปลดปลาก่อนครับผม คันนี้พี่น้อง คันเบ็ดจมน้ำนะครับ สิมีตัวอยู่บ่ส่ำนั้นละ <laughs> ค่ากิ่งไม้ครับ โอ้ ห้องน้ำก็สั้นขนาดเลยครับ อึ๊บ อยู่บ่ หลุดครับพี่น้อง โอ้ย คันเบ็ดเปียกๆ อยู่ครับ เอา เดี๋ยวใส่เหยื่อไปก่อนครับ ยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง สรุปผลงานกันครับ นี่ สร้างจุ่มน้ำครับ ผมยามเบ็ดรอบเดียวครับพี่น้อง รู้สึกว่า โอ้ ย่างไกลเมื่อยขนาดครับ เดี๋ยวสรุปแต้มกันครับ หนึ่ง โอ้ ตัวงามอยู่ครับ สองแต้มครับ สามแต้มครับ นี่สบาย สี่แต้ม อู้ พอ ห้า หก เจ็ด กดครับ ตัวงามนะครับพี่น้อง แปด นัดหมายกับพรานออดไว้ครับ ไปคนละหมายครับ พรานออดไปหมายไกลครับ โอ้ โทรหากัน เก้าตัวครับ ปลากด ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกนี่ดิ้นดีครับ 10 แต้มครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับผม พอได้กินอยู่ครับ รอบย่างกลับได้อีกหกตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปเทเบิ่งอยู่บ้านอีกทีนึงครับ เอากระสังจุ่มน้ำนะพี่น้อง หมายนี้มาเมื่อใดบ่พลาดครับ แต่ปลาตัวบ่ค่อยใหญ่ครับ ก็สิมีไซส์ใหญ่หลุดมาทีนึงครับ น้ำลงแล้วมื้ออื่นมาลุ้นกัน โอ้ เครื่องกระสังอยู่ครับ เอา มื้อเช้ามาลุ้นนำกันครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าครับผม พาพี่พาน้องออกมาหายามเบ็ดคือเก่าแล้วครับ เมื่อคืนก็หมานเลยครับพี่น้อง นี่ น้ำแห้งหมดแล้วครับ ไฮ่นาบ่มีน้ำแล้วครับผม น้ำลงเร็วขึ้นเร็วครับ บ้านผมครับ ในฮ่องก็แห้งเลยครับ มันสิมีโตบ่ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันครับผม โอ้ น้ำแห้งหมด แห้งหนีจากเบ็ดหมดเลย พุ้น เบ็ดอยู่เทิงโคกเลยครับผม นี่ เอา เดี๋ยวหลังใดมีอาการผมถ่ายเบิ่งนะครับ ไปครับ น้ำฮ่องแห้งเลยครับพี่น้อง โอ้ น้ำลงเร็วขนาดเลยครับ หลังข้างหน้านี่ เอาแล้ว เอาแล้วครับ มาแล้วครับ แต้มแรกยังมีตัวเห็นครับผม อุ๊บ เอาขึ้นมาก่อน ตัวงามอยู่ครับ นี่ เอา แต้มที่หนึ่งครับผม ปลดปลาก่อนครับ ข้างหน้าอีกครับ ปลาค่อน้อยครับพี่น้อง ดึงเบ็ดจะบ่ลงแล้วครับพุ้นนะ ปลาอีหยัง ปลาเข็งครับผม ปลาเข็ง โอ้ย น้ำแห้งหนีจากเบ็ด ปลาเข็งก็มาครับ ปลาเข็งก็ติดครับนี่ เอา ปลดปลาก่อนครับ ทางนี้คือนิ่งๆ บ่ฮู้ครับ แต่คันเบ็ดเปียกๆ อยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยว อุ๊ย อุ๊ย มีตัวอยู่วะ อุ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว คือสั้นแต่ละตะลิง อุ๊ย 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 เดี๋ยว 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 ตัวใหญ่เลยครับผม เดี๋ยวให้มันนิ่งๆ ก่อน เอาขึ้นมา เอ้ย เอาแล้ว อุ้ย หลุด หลุดพอดีเลยครับพี่น้อง โอ้ เกือบลุยน้ำแล้วพุ้นนะ โอ้ ดึงขึ้นมาหลุดพอดีเลยครับ สวยๆ เลยครับแต้มนี้ เอาละ หมานแล้วครับผม ตัวงามมาแล้วครับเช้านี้ครับผม หลังข้างหน้านี่ดิ้นครับเมื่อกี้ครับ นั่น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  เอาแล้ว อิหยัง อิหยังกิน คันเบ็ดเปียกดึงยุบยุบยุบอยู่ครับ อึ๊บ ปลายังวะพี่น้อง ปลานิลก็มาครับ
ขึ้นมาก่อน โอ้ บ่แม่นปลานิลครับ ปลาตะเพียนครับ โอ้ แม่ตัวปลาในตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่เลยครับผม เอาแล้ว หมานแล้วเช้านี้ ปลดปลาก่อนครับ คุณพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ครับ ข้างหลังเลยครับพี่น้อง นี่ ไปกันเบ็ด ปลาอีหยัง ขึ้นมาก่อน เอา ไอช่อน ไอช่อนครับ โอ้ จะหลุดคือกันนะครับ คอเบ็ดบ่ดีหรือปลาเนี่ยมันกินมินบ่ครับผม นี่ มาแล้วครับผม แต้มที่ 5 แม่นบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต้มที่ 5 ครับผม เอา คันเบ็ดหายครับพี่น้อง ผมว่าผมใส่ไว้นี่ครับ นี่ ฮอยเท้าผมอยู่ครับ ฮอยเท้าผมลงใส่อยู่ครับ แต่คันเบ็ดบ่เห็นเลยครับผม อ้าว หลุดหรือยังไง ไปต่อครับ หลังว่าหันนะ แต่จะถอนคันเบ็ดไปนำครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ อันนี้ก็มีอาการครับ ดึง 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 ปลาอิหยัง อึ๊บ ปลากดครับ ตัวงามเลย อึ๊บ เจอตัวแล้ว เช้านี้ปลากด คือบ่ฮ้องแล้วมื้อนี้ เอา ปลดปลาก่อนครับ หมานคัก หมานคัก เรียงหลังเลยครับพี่น้อง เบิ่งทางหน้านี่ ทางหน้านี่อยู่บ่ หลังนี้บ่เอาครับ โอ้ ข้างหน้า อีกหลายหลังอยู่ครับผม พี่น้อง หมายนี่ต้นกล้วยบ่พลาดเลยครับ นี่ น้ำแห้งนี้จากเบ็ดครับ บางหลังอะเหยื่อลอยเลยครับผม อึ๊บ ปลาอะไร ปลากดครับ ปลากด นี่ครับผม ปลดปลาก่อนครับ นี่ครับผม เบิ่งคลองน้ำหน่อยๆ นี่ครับ กำลังสิแห้งครับผม หลังนี้มีอาการครับผม ปากท่อ ปลายกันเป็นเปียกๆ อยู่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผม อึ๊บ ตัวงามเลย น้ำขุ่นติ้ว เอาขึ้นมาก่อน โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ ปลามันสิลงฮ่องแล้วครับ โอ้ เอา ตัวสวยอยู่ครับ ผมปลดปลาก่อนครับ
แล้วข้างหน้ามีอาการครับพี่น้อง เมื่อกี้เห็นดึงหนวดอมหนวดอยู่ครับ นี่นะครับ น้ำแห้งๆ อึ๊บ ปลายัง เอาขึ้นมาก่อน โอ้ย ของแท้ ของแท้ บักเอฟเลยครับตัวนี้ครับ ปลาดุกครับ โอ้ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง พุ้นนะ หยุด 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 โอ้ย พุ้นนะ เบิ่ง เบิ่งครับ ผลงานครับ เอา อันนี้เป็นฮ้องปลาดุกเอ็นหรือปลาดุกหยังหมู่ครับนี่ ยาวๆ นะครับ คันน้ำบ่แห้งนี่ปลานี่จะม่วนอยู่ครับผม หมานคักเช้านี่ เอาเก็บปลาก่อนครับ พุ้นนะ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ถือว่าหมานเลยครับเช้านี้พุ้นนะ โอ้ย เคิ่งถุงครับ ตัวปลาก็มีแต่ตัวงามไปเลยครับผม ไปครับ 6 โมงครึ่งเราจะฟ้าวไปส่งลูกบ่ทันโรงเรียนนี่แล้วครับผม ผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับ สวัสดีครับ ปลาหยังลูก นี่ปลาหยังนี่ โอ้
ปลาเนี่ย ปลาหยัง
ปลาไหน ปลาหลิมใหญ่ ปลาดุกใหญ่ ใช่ก็ ใช่ก็ครับ บายบายก่อน บายบายก่อน